พิน Batman เจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ พบกับแม่ลูกเล่นเกม Batman ครับ
มามีฝนค่ะ
ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ ส
สวัสดีครับ
วัสดีครับ วันนี้มาพบกับเราสองคนแม่ลูกครับ
วัน
จะมาเล่นเกม
Stumble Guys ค่ะ เกมใหม่นะ เราเพิ่งเคยเล่นกัน ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า
มามีมาเร็ว
เดี๋ยว Batman มารับมามีก่อนครับอ่ะ
ตัวมามีอยู่เนี่ยหนูเจอมามีแล้ว
เราต้องผ่านด่าน
รอหนูด้วยดีอุ้ย แล้วแล้วอุ้ย
เราเราเราไปพร้อมๆกันนะ เราต้องอย่าโดน เดินขอบๆระวังตกระวังตก
อุ้ย
เรามามีด้วย เราสองคนจะต้องชนะไปด้วยกัน
แต่ถ้าเดินมันกวนมากเลย เอ้ย กระโดด
Batman เขามีตัวละครตัวใหม่แล้วมันมียังเป็นตัวอะไรเหมือนตัวคุณป้าอยู่เลย Batman ใจเย็นอ้าว
ทำไมหนู
นี่
ทำไมท่าเดินหนูเป็นอย่างนี้เอ้ย
กระโดดได้ด้วยเหรอ
ตายอ่ะ
เราต้อง
รอหนูด้วยดิ
เอ้าจะตายตามแล้วนะ อ่ะก็เกิดเกิดเกิดที่เดิมใช่ไหม
ใช่
อ้ายตาย
ด่านนี้หนูว่ายาก หนูไปแล้วนะ
เฮ้ย มันมันไปแล้วเหรอครับ
ครับ ตรงนี้มันลื่นมากเลยเราต้องมาระวังมาระวัง
มีว่ามีไม่ผ่านไอ้ตรงเนี้ยสักทีเนี่ยครับ
หนูผ่านแล้วครับผม
ผ่านแล้วเหรอ
ผ่านแล้วเดี๋ยวหนูขอกินน้ำก่อนหนูหิวน้ำมาก
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอีกนิดเดียวเอง งั้นน้องแบทก็รอมามีก่อน ตกรอบแล้วอ่ะ มีตกรอบแล้ว
แต่หนูชนะ
อ้าวเหลือยี่เหลือเท่าไหร่สิบหกคนเอง
คนที่แพ้จะตาย
โอ้ยมีตกรอบแต่มามีเชียร์แล้วกัน ตอนนี้เหลือสิบหกคน เรากลับไป
เรามีดูกล้องด้านแบบนะมิสเตอร์บีทแมว
อืม มันสุ่มให้เอง
แข่งขันให้จบ
กันให้จบ
มันมีดูมุมมองใครอ่ะ
แบทแบทตายไปแล้ว
ไม่ของมันจะไม่ตายอันนั้นมันมุมมองคนอื่น
แค่ติดตามผู้เล่นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแบทดูไหนเรามีจะได้ ตัวแบทดูไหนอะตัวมันคล้ายกันหมดเลยมีจิ้มไม่ถูกเลย
กดชื่อดิ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเอา
เจอตัวละครที่มันชื่อว่าพินซ์
ตกไปยัง
Batman
หาอยู่นี่ไง ยังไม่ใช่ไปจิ้มใครก็ไม่รู้ แบทไปยืนกับ คนเดียวก่อนที่มีจะได้จิ้มถูก
โอเคหนูยืนคนเดียวละ อยู่คนเดียวอยู่
มีไปจิ้มคนอื่นแล้วดิ
เออหนูยืนคนเดียวเอา
มากดผิดอ่ะ
กดออก อุ๊ยเกือบตกตายอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีรอรอบต่อไป
อุ้ยแต่ อุ้ยเกือบตก อย่าชนแมตตี้ ตัวที่แต่งตัวอย่างเอ้ย
สู้ๆ อ๋อคือห้ามห้ามเหยียบสีเหลืองใช่ไหมอุ้ย
อุ้ย
นิดเดียวนิดเดียว สีเขียวใช่ไหม
ไม่สิมันจะสุ่มว่าเราจะผ่านหรือไม่ผ่านมันจะสุ่มแบบ
ตกรอบอ้าวทำไมตกรอบแล้วอะ
ก็ ก็เราต้องผ่านตามตัวเลขนี้ไง
อ๋อแปดในแปดเขาผ่านมาแล้วแปดคน ไม่เป็นไรเราได้มาเล่นรอบนี้ต่อ อ๋อมีแปดคน มามา กดออกเลยสิ
รู้สึกอยากกินน้ำเป๊ปซี่เลย
เล่นก่อนเล่นก่อน
เอ้ามันมีข้าวมีอ๋อ
เข้ามาแล้ว
ขอให้
จะอยู่ด้วยกันไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ขอด่านไม่ยาก
ของหนูได้ด่านนี้แล้ว
อ้าวทำไมไม่ได้อยู่กับแบทอ่ะ
ฮ่าฮ่า อ๋อหนูหนู หนูไปกดดูด้านของคนที่เขายังเล่นไม่ผ่าน หนู
ใช่เหรออ่ะ ลองเอามาเริ่มเริ่มพร้อมกันนะมีคนออกเลย อ่ะแล้วกดออก
สองหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งแปด
โอเคเดี๋ยวเอาใหม่
สองแล้วหนูก็เชิญเอง โอเค เอ้ามามีออกทำไม
เอ้า แล้วกดยังไงล่ะ
ทำไมเนี่ยไปสร้างห้องเลย
มีร่างเหรอ
หนูก็ถ่ายต่อแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่งถ่ายดิ
บ๊ายบาย
เลยนะหนึ่งสองสาม
เข้าห้องได้แล้วครับผม นี่เข้าห้องได้แล้ว ปึ้ง
ดูซิว่าเราจะได้ด่านอะไรกันมาลุ้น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 
อะไรดัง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 
ขอด่านที่ไม่ยากเพราะเมื่อกี้เล่นแค่ รอบแรกก็
ก็ตาย
ตุยไปเลย ด่านอะไร
ขอด่านง่ายๆ ด่านแล้วอุ้ยด่านสไลด์ท่อน่าเล่น
เฮ้ย ด่านอะไรนะ
ด่านสไลด์ท่อ
สไลด์ได้หรอ ไปซ้ายหรือขวาแบบ
ไปไปขวา
อุ้ย ขวาเหรอ
กระโดด เนี่ยไปละ มันมีแทมโบลีนให้เรากระโดดด้วย
อุ้ยกระโดด
เขามีแทมโบลีนให้เรากระโดดด้วยอะไรเนี่ย
แล้วกระโดดไปไหน
กระโดดไปสระว่ายน้ำต่อ
ไม่ถึงโอ้ย
ไปสไลด์ท่อแล้วนะอุ้ยตาย
โอ้ยสไลด์แล้วสไลด์แล้วโอ้ย
แน่แน่แน่
ไม่ถึงอ่ะ
เขาพากันกี่คนแล้ว
โอ้ยนิดเดียว
อุ้ยตาย
เออได้แล้วได้แล้วสไลด์ไปแล้ว
หนูสไลด์ก่อนมันมีอีกเฮ้ยแล้วแล้วเราระวังหลุมด้วยมันมีหลุมด้วยดัน
ไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ไปถึงข้างหน้ามันมีแล้ว
ว้า วสไลด์แรงมากอุ
อุ้ย้
ย
อุ้ย โดน
กระโดดได้นะแบทอุ้ย
หนูก็กระ
ห้ามตกหลุมห้ามตกหลุม
เมื่อกี้ เมื่อกี้หนูเดินในน้ำได้อะ
โอ้ยเกือบตกหลุม
เมื่อกี้หนูเดินในน้ำได้แบบนี้
อืม
อุ้ยหนูเจอพัดลมอย่าโดนพัดลม
แล้วเอากี่คนเนี่ย
มีแทมโบลีนด้วยอ๋อ
แปดในสิบหก
เย้หนูหนูหนูเข้าเข้าเส้นชัยแล้ว
แบทมาลุ้นมีแบทมาลุ้นมี
แล้วกดลุ้นอีก้ทีตรงเนี่ยเมื่อกี้ดูจะตัวมามีแล้วเนี่ยดูเนี่ยตัวมามีเยอะวะ
เอ ย แบทดูดิว่ามีจะได้ไหมเนี่ย
หนูดูตัวละครมามีอยู่
สิบหกคนเนี่ย ไม่ถึงอ้าวตกรอบไปแล้ว
โอ้ยตกรอบคนเดียว
Batman ผ่านมีตกรอบไปแล้ว
มีตกรอบ
เหลือกี่คน
เหลืออีกสิบหกคน
สิบหกคนไงเขาเอาสิบหกคน ดูสิรอบนี้จะชนะหรือเปล่าตอนนี้มันมีจะช่วยลุ้น
อันนี้มันมีดูในสายตาของคนอื่น
เออเดี๋ยวแบทจะเพิ่งกดนะเดี๋ยวมีจะกดดูแบท ด่านอะไรของง่ายๆ
เอ้ย เอ้ย
ด่านนี้เล่นแล้วใช่ไหม
ใช่ มันจะเป็นสีเหลืองๆครับ
ครับ ไหนแบทอยู่ไหนอะเพิ่งอืมมีกดแล้วมีกด
กดตรงกลางตรงนี้แล้วเราก็จะเปลี่ยนคนถ้าแต่ว่า มันจะสุ่มให้ว่าเราจะดูใคร
มีจะดูแบท นี่แบท
เดี๋ยวดูแพทได้ยัง
ไม่เป็นไรดูเครื่องแบทละแบทไปเลยเดี๋ยวไม่ผ่านอีก ต้องสีเขียวใช่ไหม
อืม พี่อันนี้สีเขียวอันนี้อุ้ยเกือบตายอ่ะ
นี่ นี่มาข้างขวาดินู่นนู่นซ้ายไปเลยกระโดดเลยเร็ว
เย้
เขาเอาแปดคนนะเร็วเร็วที่เข้าเร็วเร็ว
เข้าเลยเข้าเลย
เย้ เข้าในเจ็ดเลยแปดเจ็ดต่อแปด
เอ้ามามีดูคนนั้นกันกับหนูเหรอ คนนี้เขาก็โดนอะไรมา
เหลือกี่คนแปดคน
เหลือ แปดคน
ดูสิรอบนี้จะเป็นผู้ชนะไหม
ตืดตืด เสียงเพลงเหมือนเกมไอ้นี่เลยเหมือนเกมอะไรรู้ป่ะ เกม
ตอนนี้เอากี่โอ้โห
วิชาร์จใน Roblox อะ
ด่านนี้จะผ่านมาเนี่ยเอากี่คนเอาคนเดียวรอบสุดท้ายไปต้องได้ เอาคนเดียว
คนเดียวเหรอ
เอาคนเดียวคนเดียว
อุ้ยตาย
เนี่ยแบทเขานำแล้ว
โอ้ย
ที่โลอยู่แล้วเนี่ย
โอ
เร็วเร็ว้เร็วเร็วใจเย็น
ย เกมอย่างยากอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่นั่นไงไปไปหลบตรงทางนั้นดิเออไปตรงที่ไม่มีลูกศรนะมันจะไปง่าย เดินเดินนี่หลบมานั้นกระโดดเออไป
อุ้ยเดี๋ยวตรงนี้ดู
ซ้ายซ้าย เออเนี่ยไปเดินริมริม
อุ้ย
เฮ้ยแบทนำแล้วเร็ว แบทเร็วเฮ้ยแบทแบทใจเย็นเย็นแบทใจเย็นเย็นแบทใจเย็นเย็นขึ้นอ่ะ เอาแบทไป เพิ่งอย่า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 เพิ่ง
ดุด
กระโดดกระโดดเอ้ย
หนึ่งคนหนึ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออกะ
แบทใจเย็นเย็นกระโดดมาเลยกระโดดมาเลยแบทโอเค
อ๋อ
โอ้ยมีคนชนะแล้วไม่เป็นไร โอเค
แล้วมันมีดูของแมทอยู่อ่ะอ๋อไม่ใช่เอาดูของแมท
ก็เราเป็นเพื่อนกันไง รับรางวัล
ผมมันก็มีรับรางวัล
มีรับรางวัลได้อะไร
บวกศูนย์รางวัล
โอเค งั้นคลิปนี้ลืมบอกไปว่ามันเป็น
สาม
อี พี หนึ่งเนาะ คลิปนี้ อี พี หนึ่งก็ขอไปแค่นี้ก่อนมาทดลองเล่นก่อนว่าเล่นไง สนุกดีเดี๋ยวเราจะมาเล่น อี พี สองต่อนะคะ สรุปว่า เล่นสองรอบไม่ชนะเลยสักรอบแล้วมามีก็ตายรอบแรกทั้งสองรอบเลย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า วันนี้เราสองคน อะไรครับ
ขอตัวลาเมื่อกี้หนูได้เครื่องแต่งกายอันใหม่มาเดี๋ยวหนูขอปรับขอลองแต่ง
อ่ะลองแต่งกายก่อนก็ได้แล้วค่อยปิด
เมื่อกี้เห็นอุ้ย
เฮ้ยอันเนี้ย
ลองใช้ดูเฮ้
เฮ้ยเท่ เฮ้ยเท่
ย เฮ้
เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเจอแบทเป็นอะไรเนี่ยนักอะไรนักอวกาศเหรอ
ย เป็นนักเลี้ยงมันมีตัวเมื่อกี้หนูเห็นว่ามันมีไอ้นี่ด้วยนะ
อืม
เนี่ยเนี่ยแนะนำ
เอาตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเธอ แต่มียังเป็นคุณป้าอยู่เลย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนบายบ
บายคุณป้า
ุย บายบายคุณป้าบายบายคุณลุง